เดินไปเหรียญไหนก็มาเห็นพระสวัสดีครับ เพราะว่ามีศรัทธาและผมมีความเชื่อ ผมนั้นก็ยังเชื่อ ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรเพราะใคร ยังมีชีวิตต่อไปเพราะชีวิตนั้นดี เอาสาวัดวัดดี หมู่บ้านนั้นก็ทับแก้ว อยากจะกิน นมสักแก้วอ่ะไม่ชอบกินเบียร์ แต่บางทีก็ชอบกินสาวชื่อเบียร์ ไม่รู้ว่าพูดถึงใคร ใครชื่อนี้โดนแล้วไม่พอใจก็ต้องขออภัย ขอโทษด้วยถ้าผิดไป มัน เดิน ถ้าเดินไปเจอกับทัง อยากใส่นมในนั้น ดื่มนมด้วยในถัง ทั้งนั้นก็สีน้ำเงินแต่ฉันเกินเพลินเพลิน เพลินจนหน้าก็ลืม ข้างหน้านำเป็นทางก่อสร้าง สร้างไรก็ไม่รู้สินะ เราจะเดินข้ามไปได้ยังไงก็ไม่รู้ว่ะนะ ไม่ทราบว่าจะได้ยินเหมือนกันไหมนะ แต่ว่ายังคงจะแรปต่อนะ แรปรีสไตล์แรปรีสไตล์ จักรวาลโลกเจ็ดนะคุณอาจจะงงทำไม flow มันแปลก มันอาจจะเหมือนใครบ้างนั่นก็ไม่แปลก ถ้าหากว่าแปลกเกินไปเดี๋ยวมองมันแปลก และเขาไม่จึงอีกเพราะว่ามันแปลก ไม่อยากเล่นมุกเพราะว่ากลัวจะแปลก เจอกับ rap freestyle by และ